สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม อ่านะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับแอม โอ้โห Marshall บอกได้เลยว่าเด็ดมากๆตรงนี้ นี่ครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาต โอ้โหมันเวลา Marshall เนี่ยเสียง clean นี่คือแบบได้เลย อ่านะครับผมอ่ะมาดูนะครับว่าตัวนี้เป็นของอะไรมาจากอะไรยังไงประเทศไหนนะครับมาจากประเทศอังกฤษเลยนะครับตัวนี้นะครับมีสายไฟนะครับมาพร้อมกับหม้อแปลงนะครับนะก่อนเสียบเข้าปลั๊กเขาก็จะมีหม้อแปลงของเขานะครับนะอ่ะอันนี้อังกฤษเลยแล้วกันนะครับนะก็มีอะไรบ้างเอ่ยมีภาคของ preamp อี คิว นะครับ Master Volume Reverb ในตัวแล้วก็มี Head and Phone เอาไว้เสียบหูฟังเวลาคุณอยู่ในห้องนอนแล้วก็มีเขาเรียกว่า Line Out ด้วยนะครับต่อออกไปได้เลยนะครับ คือ Marshall นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยผมมีอยู่เนี่ยตัวใหญ่เห็นไหมครับคือมันเป็นอะไรที่ที่นักดนตรีนี่คือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมายปองหรือใฝ่ฝันอยู่แล้วในเรื่องของเสียงนี่คือจบเลย อันนี้คือเสียบตรงนะครับสายแจ็คเส้นเดียวเห็นไหมครับสายแจ็คเส้นเดียวเสียบเข้าตู้เลยนะครับไม่มีตะกุกตะกักไม่มีก๊อกแก๊กแน่นอนนะครับ อ่านะครับ preamp มันก็จะมี gain นะครับอยู่สองอัน นะครับ นะครับ อ่าแต่ถ้าเปิดดังๆมันก็จะเป็นแบบว่าเสียงออกแนวแตกๆหน่อยคุณก็ลด volume ลงมาก็ได้ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเสียงแตกแบบนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องปรับ อี คิว ด้วย เห็นไหมถ้าเราปรับ อี คิว นะครับ เสียงไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห เอาไว้ฝึกมือก็ได้สบายปั่นได้เลย โอ้โห เอ้ยมันมันจังเลยอ่ะนะนะคือแบบเฮ้ยเราเล่นแล้วแบบเรารู้สึกแบบเอ้ยมันแบบแน่นอนครับผมนะอย่างที่อ่ากูรูหลายๆคนหรือว่าศิลปินหลายๆท่านเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าแตกแอมนะครับคือแตกที่ดีที่สุดแล้วนะครับนะต่อให้คุณมันเล่นก้อนละหมื่นก็แล้วแต่นะครับนะยังไงมันก็สู้แตกแอมไม่ได้เพราะฉะนั้นแตกแอมนี่มันมันคือที่สุดของเสียงแตกอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีความสากและก็ความ เอกลักษณ์ของแตกแอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะยกหัวไปเล่นร้านเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ถูกไหมเออนะครับนะอันนี้พูดถึงเรื่องเสียงแตกนะเออเนี่ย เขาก็เลยออกแบบหรือว่าจำลองก้อนนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเล็กๆแล้วก็พกพาง่ายเพื่อยกเคลื่อนย้ายถูกไหมอ่าเป็นอย่างนั้นนะครับนะหลักๆก็คือเสียงแตกจากแอมนี่แหละนะครับอ่ะ นะครับตอนนี้ก็มีอ่า gain นะครับโอ้โหเล่นมันเลยลืมลืมดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับนะใช้งานปกติแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มี gain สองอันนะครับอย่างที่เรารีวิวไปแล้วก็มีเสียงอ่า treble ก็คือเสียงแหลมนะครับแล้วก็มีอ่า contrast นะครับ contrast ก็เป็นพวก อี คิว นะครับ อี คิว ต่างๆนะครับแล้วก็มีเบส นะ volume นะครับนะตัวนี้เป็นอ่า V อ่า สิบห้า อาร์ นะครับโอ้โหถือถือว่าดังเลยล่ะ ดังคือ Marshall เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับนะตู้แอมป์หลายๆตู้นะครับนะ คือถามว่าดังไหมมันดังอยู่แล้วแต่มันดังแล้วมันเพราะแล้วมันมีเอกลักษณ์เหมือน Marshall หรือเปล่าอ่าอันนี้ต้องวัดกันตรงนี้นะครับคือแอมป์หลายๆหลายๆตัวว่าได้สิบห้าวัตต์ดังไหมยี่สิบวัตต์ดังไหมสามสิบวัตต์ดังไหมไอ้ดังเนี่ยมันดังอยู่แล้วแต่ว่าเวลามันดังแล้วมันแตกหรือมันเพราะหรือเปล่าอันนี้ต้องวัดกันแต่ในเรื่องของ Marshall ผมบอกได้เลยฟันธงได้เลยมันเพราะทุกแทบจะทุกตู้ที่ผมเล่นมานะคือคือมันยิ่งเสียงดังๆเนี่ยมันยิ่งแบบออกเลย เนี่ยคือมันเป็นเอกลักษณ์เลย นะครับ เห็นไหมครับคือดังแล้วมันเพราะไม่ใช่ดังแบบแต่ดังอย่างเดียวไม่ใช่เสียงตะเสียงดังตังมาไม่ใช่คือ Marshall เนี่ยเขาเอาไว้เล่นเพื่อคนที่ต้องการเสียง clean แบบเพราะๆนั่นแหละนะครับและเป็นเอกลักษณ์ของ Marshall เลยนะครับหลายๆคนทำไมถึงว่าเอ๊ะเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับ โอ้โหคลิปใน YouTube เกือบประมาณเกือบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากตู้ Marshall นี้เลย เห็นไหมครับทำไมผมถึงเลือก Marshall เพราะว่า มันปรับง่ายคุณมันไม่ต้องทำอะไรมากคือถ้าถ้าเสียง clean ดี นะเสียง clean ดีเสียงแตกแต่มันดีเองนะครับนะหลายๆคนเนี่ยไปดูได้เลยในช่อง YouTube ผมเอ๊ะทำไมอาซาวของพี่โบมันค่อนข้างจะแบบว่าเออเข้าหูดีอะไรอย่างนี้นะ ไปดูได้เลยนะครับตู้ดีผมบอกได้เลยนะครับเท่าที่ผมเล่นมาเอฟเฟกต์เนี่ยจะจะทั้งประเทศไทยอยู่แล้ว ตู้ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับคำนี้ยังใช้อยู่ได้เลยนะครับเวลาคุณสังเกตดูไปเล่นที่ร้านถูกไหม ก็จะถามหาตู้กันละถูกไหมสมัยก่อนเนี่ยถามหาตู้เฮ้ยใช้ตู้อะไรตู้ Peavey Marshall Fender อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออหลายๆคนก็จะถามหาตู้ตู้ต้องดีก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไป sound จะดีเนี่ยนะครับมันอยู่ที่การหน่วยแสดงผลก็คือลำโพงนั่นเองนะครับลำโพงดีตู้ดีเนี่ย เสียบสายแจ็คเส้นเดียวมันก็ออกมาดี เห็นปะเนี่ยชื่อให้ยังครับนะอย่างที่ผมพูดไปนะครับนะอ่ะโอเคอันนี้ก็รีวิวไปบวกผสมผสานกับประสบการณ์และความรู้ก็พูดกันไปเนาะอ่าโอเคครับผมนะผมก็จะสอดแทรกในเรื่องของประสบการณ์และความรู้ไปด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยรีวิวอย่างเดียวแต่คนฟังไม่ได้ความรู้ไม่ใช่นะต้องเอาความรู้ประกอบไปด้วยนะกันนะครับนะและประสบการณ์นะครับอ่ะโอเครีวง reverb โอ้โหกล้องใช้ได้เลยล่ะนะครับไม่ธรรมดานี่คือมันไม่ต้องปรับอะไรเลยเอาไปเสียบถึงปุ๊บเล่นได้เลยนะครับนะตัวนี้ ใช้งานปกติเลยนะครับอ่ะจัดไปนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับเสียบปลั๊กคือเล่นได้เลยนะข้างลงข้างหลังมีอะไรหรือเปล่านะครับไม่มีนะครับข้างหลังข้างหลังไม่มีดอกเดิกอะไรนี่ครับของเดิมๆแท้ๆเลยนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปกับการรีวิว Marshall นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับใครอยากได้รีบจัดผมบอกได้เลยไม่เกินคืนนี้และไม่เกินพรุ่งนี้นะครับไปแน่นอนครับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยบอกได้เลยว่ามีรีวิว ชัดเจนไม่ต้องไปจ้างคนอื่นรีวิวไม่ต้องไปจ้างศิลปินรีวิวเราใช้เองเรารีวิวเองอย่างจริงใจและตรงไปตรงมานะครับนี่คือความชัดเจนของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE จัดไป